สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาต่อแถวที่ 4 กัน หลังจากเราทำ3แถวแล้วนะคะ ลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราจะมาต่อแถวที่ 4 นะคะ เราจะต่อแถวที่ 4 เราก็ขึ้นต้นที่โซ่ 3 เหมือนเดิม 1 2 3 นะคะ อันนี้ครูจะเรียกว่าหน้าเนาะอันนี้ครูจะเรียกว่าหลังนะคะ ไอ้ที่มันหุบๆเข้าไปเนี่ยครูจะเรียกว่าหลัง อันที่โผล่มาตรงนี้ครูจะเรียกว่าหน้านะคะ หลังจากโซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ อันนี้หน้านะคะ เราทำหน้า5 ขา 5 หลัก 3 แถวแล้ว ต่อไปแถวที่ 4 เราก็เปลี่ยนจากหน้าเนี่ยเป็นหลังนะคะ เราเปลี่ยนจากหน้าเป็นหลังนะ โดยการแทงเงี้ยนับ1นะคะ นับ2แทงสอดมาอย่างนี้นะคะ นับ3นับ4นับ5ขึ้นโซ่3เหมือนเดิม โซ่3ไม่นับนะคะ แล้วเราก็มา1 2 3 4 5นะคะ เปลี่ยนจากแทงข้างหน้าเป็นข้างหลัง ต่อมาเมื่อครบ5แล้วก็พอ1คอ อันนี้มันหลังใช่ไหมคะ หลัง3แล้วก็เปลี่ยนจากหลังเป็นหน้า3นะคะ เมื่อเราได้หน้า3แล้ว พอ1คอเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็น อันนี้ก็จะเป็นหลัง5นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นหลัง5แล้วต่อไปเป็นหน้า3 เราก็จะถักแบบนี้นะคะ สลับวนไป เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะ เราก็จะจบแถวด้วยหน้า 2 นะคะ อันนี้มันจะเหลือแค่ 2 นะ แล้วเราก็มานับไอ้ตรงที่เป็นโซ่ 3 เนี่ยนะคะ นับ 1 2 3 แทงลงไปช่องที่ 3 นะคะ เราแทงจบแถวปกติ แทงลงไปแล้วก็พันออกอย่างนี้นะคะ อันนี้ 1 2 นับโซ่ 3 ไปด้วยก็จะเป็น 3 ขา มันก็จะไม่ขาดใช่ไหมนะคะ ลักษณะของงานที่ได้นะคะ จะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของการสลับแล้วนะคะ จากที่เป็นหน้า 5 ก็จะเป็น หลัง 5 นะคะ เป็นหลัง 3 ก็จะเป็นหน้า 3 นะคะ ทีนี้เราจะขึ้นแถวที่ 5 แถวที่ 5 ก็จะขึ้นด้วยโซ่ 3 เหมือนเดิม ขึ้นด้วยโซ่ 3 นะคะ แล้วเราก็มาทำ หลัง 5เราจะต้องทำหลัง 5 นะคะ เมื่อเราหลัง 5 แล้วต่อมาตามลักษณะของลายก็จะเป็นหน้า 3 นะคะ เมื่อหน้า 3 แล้วก็จะต้องเป็น หลัง 5 มันก็จะวนแบบนี้นะคะ ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ คราวนี้เรามาดูนะคะ เราจะทำแบบนี้ เราจะทำ หลัง 5 หน้า 3 หลัง 5 หน้า 3 3 แถวเหมือนกันนะคะ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราทำเสร็จลักษณะของงานที่ได้มันก็จะสลับกันอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เรา หน้าเมื่อกี้เดี๋ยวนะ แถวที่ 4 แถวที่ 4 เป็น หลัง 5 นะคะ หน้า 3 แถวที่ 5 ก็จะเป็นหลัง 5 หน้า 3 แถวที่ 6 ก็จะเป็นหลัง 5 หน้า 3 นะคะ พอแถวที่ 7 แถวที่ 7 เราก็จะเริ่มตรงนี้ใหม่ นะคะ เราก็จะเริ่มตรงนี้ใหม่ คือแถวที่ 7 ก็จะเป็น หน้า 5 หลัง 3 แถวที่ 8 หน้า 5 หลัง 3 แถวที่ 9 หน้า 5 หลัง 3 นะคะ พอแถวที่ 10 ก็จะเป็น หลัง 5 หน้า 3 นะคะ ลักษณะของลายเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3 แถว 3 แถวสลับ 3 แถวสลับนะคะ พอเวลาเราทำ3แถวสลับ 3 แถวสลับมันก็จะได้ตามลักษณะของลายก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะถักนะคะ เราก็จะถักให้ได้ความสูงเป็นที่ต้องการนะคะ ความสูงเป็นที่ต้องการเราจะหยุดอยู่ที่ตรงไหน เราก็จะหยุดอยู่ที่ตรงใต้รักแร้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาทำโค้งแขนเข้ามาแบบนี้ ถ้าใครถักตามต้นแบบนะคะ ก็จะอยู่ที่ 36 แถว เราจะถักแบบนี้นะคะ 36 แถว หรือว่า 12 ดอกประมาณนี้นะคะ ถ้าใครกะไม่ถูกนะ 12 ดอกครูนับแบบไหน ครูนับแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็จะอยู่ที่ครูนับของครูจะอยู่ที่ 12 แถวนะคะ เอ้ย 12 ดอก พูดผิด ของครูก็จะอยู่ที่ 12 ดอกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแถวก็จะอยู่ที่ 36 แถวใช่ไหม เพราะว่ามัน 1 ดอก 1 ช่วงลายเนี่ย มันจะอยู่ที่ 3 แถวนะคะ ถ้าใครกะไม่ถูกก็ถักตามครูมาก่อนก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าของไซส์เราใหญ่หรือเล็กกว่าครูก็คอยล่นมาอีกทีนึงเนาะ เราจะเจอการวีโอถัดไปนะคะ เราจะมาทำช่วงแขนกัน อันนี้ก็เราก็ถักมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอกันตอนช่วงที่เราจะลดแขนกันแล้วนะคะ วีโอถัดไปนะคะ